อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ถึงเวลาแล้วไปที่จะไปตี pack challenge นะ โอเค ประจำเดือนนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันสำหรับสถานการณ์ลีกพี่ก็อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะ โอเค pack challenge ก็คือแพ็คตัวนี้เลย เจ้า Styracosaurus Lux นะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดาเนาะโอเคที่สำคัญเลยก็คือจะได้เจ้าการ์ดตัวนี้มาอีกหนึ่งใบนะครับโอเคสี่รอบจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ลงด้วย Styracosaurus Lux เอ่อมันก็จะอยู่ค่อนข้างจะปลายแถวในส่วนของพี่เลยนะ เพราะมันเพิ่งเลเวลสิบ ตัว Legendary ระดับสองใช่ไหมอ่ะโอเคเจอแล้วโอ้โหอยู่ไกลพอสมควรเลยโอเคอาจจะต้องใช้พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ไปแบกเดี๋ยวเราเอาไว้ตัวกลางเลยละกันโอเคแล้วก็เอาเจ้าดีเมโทปิดท้ายอ่ะน่าจะได้อยู่นะเพราะคู่ต่อสู้กินพืชสามตัวตัวแรกเลยเนี่ยเราต้องชาร์จเลยเพราะตายแน่นอนชาร์จก่อนเลยมาของเขามีสองแต้มตีมาสองแน่นอนตีมาสองนะครับเราก็นอนไปพี่ใหญ่อินโดลงสนามแล้วก็จัดเลยครับสองแต้มแล้วก็ชาร์จได้นะไปสองแต้มรอบนี้ไม่น่ามีปัญหาน่าจะง่ายๆแต่รอบท้ายๆนี้ไม่แน่ใจมาตัวที่สอง สองแต้มจะยังไงอุ้ยตีมาสองเลยนะอย่างนี้ชอบโอเคเดี๋ยวเราก็ตีเลยแล้วก็ป้องกันชาร์จไปหนึ่งแต้มก็พอแล้วพี่ใหญ่ตบเองโอเคตัวสุดท้ายเจ้าแองกิโลมีสามแล้วก็ตีมาแค่หนึ่งเหลือสองสบายสบายเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็จัดการได้เลยหกแต้มไปงับเขาไปหกแต้มเข้าห้าฝับเรียบร้อยชนะไปอย่างง่ายดายนะครับสำหรับ pack challenge Styracosaurus Lux นะครับดินเอม่วงยี่สิบเองโอเคไปต่อรอบที่สองอ่ะรอบนี้ก็กินพืชหมดนะเดี๋ยวเราจะต้องรีตัว รีตัว อืม หาค่อนข้างจะยาก มันไกลอ่ะ อ่ะ เจอละ โอเค สามสิบสอง เงินเขียวก็รีเลย แล้วก็เช่นเดิม เอาพี่ใหญ่อินโดลงตัวหนึ่ง แล้วก็ดีเมโทลงตัวหนึ่ง น่าจะได้เหมือนเดิม มา ตุยแน่นอนตัวแรก เราก็ชาร์จเลยไม่ให้เสียแต้มฟรีๆ ไป ของเขามีสอง ตีมาสอง โอเค นอนสิครับ พี่ใหญ่ แก้แค้นให้ด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องตบเลยนะ สองแต้ม ก็จัดไป สองแต้ม แล้วก็ชาร์จได้ไป สองแต้มไป นอนซะพี่ใหญ่ตบเอง ตัวที่สอง มีสอง ตบมันเลยมะ ไม่ตบนะ ไม่ตบงี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวแล้วกัน แล้วก็ขอชาร์จหมดมา เขาป้องกันสอง ยังคงมีสามแต้มอยู่ แล้วเขาก็ตีมาสาม โอเค นอนเลยกิ้งเลย พี่ใหญ่ ช่วยด้วย กลับมาลงสนามอีกรอบนึง ก็จัดเลย สองแต้ม แล้วก็ป้องกันชาร์จไป สองแต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าสเตโก มีสี่ แล้วก็ตีมาสามเหลือหนึ่งนะ เข้าแค่ผิวๆ โอเค เดี๋ยวสวนกลับด้วยเจ็ดแต้มเลยถ้าไม่ตาย เข้าหก ไปย่อง กระโดด ตะคุบ กัด ฝับเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่สองของการ challenge เจ้า styracosaurus Lux นะครับ ดินเอม่วง ยี่สิบ ไปต่อรอบสาม ก็ยังถือว่ายังชิลอยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้เจ้าตัวนั้นลงอีกหนึ่งตัว เลเวลสิบ โอเค ก็รีอีกเงินเขียว จัดลงตัวแรก แล้วเราก็จัดชุดเดิมได้เลยนะ พี่ใหญ่อินโด ปึ๊บ แล้วก็ดีเมโทอีกหนึ่งตัว ดีเมโทตอนนี้พี่มีเลเวลยี่สิบอยู่สามตัวนะ เราชาร์จก่อน อ่าพาราซอเจนสอง มีสองก็ต้องตีมาสอง มา เราก็นอนไปไม่เป็นไร พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็ต้องจัดเลย สองแต้ม แล้วก็ ชาร์จเลยแล้วกันเนาะไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง เจ้าสไตลาโคงของเขาของเขาเหมือนกันนะ ไม่ทำอะไรด้วย เปลี่ยนตัวสิครับอย่างนี้ แล้วก็ชาร์จไป เราป้องกันสอง ตอนนี้ยังคงมีสามแต้มอยู่ ตีมาสามนะครับแต้มหมด โอเค นอนไปกิ้งเหมือนเดิม พี่ใหญ่ ต้องจัดเลย สองแต้ม แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะโอเค ตัวสุดท้ายเจ้าสเตโกอีกแล้ว มีสี่ สี่แล้ว ไม่ตีเลยนะรอบนี้ แต่โดนนะเจ็ดแต้มถ้าไม่ตายไป เข้าสามโอ้โหมันป้องกันถึงสี่นะเมื่อกี้ ไปกระโดดฟับ ปับเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่สามเออยังง่ายอยู่นะยังชิลอยู่ชิลมากด้วย รับ ดี เอ็น เอ ม่วงยี่สิบ ไปต่อรอบสุดท้ายแล้วนะ เออ ก็ยังชิลนะเนี่ยเอาจริงๆชิลทั้งหมดสี่รอบเลยอะ หรือว่าพี่มีอินโดแรปเตอร์นะ อ่ะ โอเคเร่งตัวอีก ไป แล้วก็พี่ใหญ่อินโด แล้ว รอบนี้จะเอาตัวอะไรดี เอาเจ้าซุพันโนลงเลยแล้วกันเนาะ ดีเมโทหมดละ โอเคมา เออชิวอะ แต่ของเราตุยแน่นอนเราชาร์จก่อนเลย อ่าชนกันนะเนี่ยเจ้าสไตลาโค สองแต้ม ตีมาเลยสองแต้ม นอนสิครับเรา พี่ใหญ่ ลงมา จัด สองแต้ม แล้วก็ชาร์จ ไป สองแต้ม รูปแบบการเล่นเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยทั้งสี่รอบ มีสอง ถ้าไม่ตีเราก็จะเปลี่ยนตัว ตีมานะครับ สองแต้ม เอาละ โอเค อย่างนี้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราก็จัดเลย แล้วก็ป้องกันไว้เลยนะ ป้องกันเลย ไป สองแต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสาม ถ้าตีมาก็โดนเลยอ่ะ ตีมาสามเลยนะครับ เข้าเราแค่หนึ่ง ชิวๆ พี่ใหญ่เก็บหมด ไปเลย สี่แต้ม จัด ฟับ เรียบร้อย ชนะไปทั้งสี่รอบนะครับ สำหรับแพ็ค challenge เจ้า styracosaurus Lux นะครับ ได้ซองมาแล้ว เปิดกันเลยได้ ดี เอ็น เอ ม่วง เหรียญ อาหาร แล้วก็การ์ดเจ้า styracosaurus Lux มาอีกหนึ่งใบนะครับ แน่ เออ แพ็คง่ายเหมือนแจกฟรีเลยเนี่ย โอ้โห แต้ม เจ ดับเบิลยู พันสาม เยี่ยมเลย แถมแต้ม Clash of Titan ครบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวว่างๆจะมาตีนะ โอเค รับภารกิจรายวันก่อน เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้าพระเอกของคลิปนี้ challenge กันดีกว่า เจ้า styracosaurus Lux นะครับ พี่ก็มีอยู่แล้วหนึ่งตัวนะ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นสองตัว แล้ว season pass มันก็น่าจะให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าสะสมแต้มครบ โอเค ตัวมันก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ แต่แพ็คนี้คือเอาลงมา เอาลงมาตุยอย่างเดียวเลยสะสมแต้มนะครับ แพ็คมันก็ง่ายๆเนาะ น้องๆก็เข้ามาตีกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ